ขณะนี้ผมอยู่ที่วัดพระธาตุแช่แห้ง ของจังหวัดน่านนะครับ ท่านผู้ที่มาจังหวัดน่าน ต้องมา สักการะกราบไหว้พระธาตุแช่แห้ง ถ้าใคร ยังไม่ได้มากราบ ถือว่ามาไม่ถึงเมืองน่านนะครับ
ขอบโดยมา ขอบคุณครับ โดยกันมา ไปสากราบไหว้สากราบไหว้อยู่ด้านเหนือแทง
วัดพระธาตุแช่แห้ง เป็นวัดอารามหลวงนะครับ เป็น สิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดน่าน ก่อตั้งมาตั้ง หกร้อยกว่าปีนะครับ ใครมาเมืองน่านอย่าพลาด มากราบไหว้ขอพร ที่พระธาตุแช่แห้งนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้มากราบแต่มาจังหวัดน่านถือว่ายังมาไม่ถึงจังหวัดน่านครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดน่านครับ ใครมีโอกาส แวะมากราบไหว้นะครับ อย่าลืมนะครับ ขอให้โชคดี มีความสุขร่ำรวยร่ำรวยกันครับ
ไปนะ ไปพูดละกัน